สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมติดตามย้อนหลังได้ที่ www.tv5.co.th ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อหรือ Modular Swab Unit ให้แก่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อใช้ในการป้องกันการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ให้มูลนิธิ SCG ดำเนินการจัดสร้างห้องตรวจหาเชื้อเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆ 20 แห่งทั่วประเทศ โดยพลอากาศเอกมานัสวงษ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศได้นำคณะเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศและผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเข้ารับพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อหรือ Modular Swab Unit ให้กับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชตามโครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับห้องตรวจหาเชื้อที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้มีความปลอดภัยทั้งการแยกพื้นที่ทีมแพทย์และคนไข้ออกจากกันมีระบบควบคุมแรงดันและคุณภาพอากาศที่เหมาะสมซึ่งจะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์และผู้เข้ารับการตรวจหาโรคโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี ซึ่งทางกองทัพอากาศและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศจะมีการนำนวัตกรรมห้องตรวจหาเชื้อไปใช้ป้องกันบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงใช้ในการรักษาผู้ป่วยท่ามกลางการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งกำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ แม่ทัพภาคที่ 3 ได้ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในการรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะ พลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานของโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นโรงพยาบาลระดับ 3 ของกองทัพบกเพื่อใช้ดูแลผู้ป่วยยืนยันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 โดยเยี่ยมชมคลินิกเฉพาะโรคทางเดินหายใจซึ่งเป็นการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียวตู้ความดันลบซึ่งจัดสร้างตามแบบของสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยร่วมกับกรมแพทย์ทหารบกเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์และหอผู้ป่วยเฉพาะโรคทางเดินหายใจระบบความดันลบแบ่งเป็นห้องผู้ป่วยวิกฤตระบบควบคุมแรงดันลบ Modified Negative Pressure Room จำนวน 2 เตียงห้องผู้ป่วยแยกโรค 8 ห้องห้องผู้ป่วยรวม 9 เตียงโดยติดระบบกล้องวงจรปิดระบบสื่อสารเพื่อลดการสัมผัสผู้ป่วย โดยแม่ทัพภาคที่ 3 กล่าวว่าปัจจุบันได้สั่งการให้โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพภาคที่ 3 ดำเนินการจัดทำคลินิกเฉพาะโรคทางเดินหายใจทุกโรงพยาบาลแล้ว เพื่อให้บริการตรวจรักษาแก่ครอบครัวทหารชุมชนรอบค่าย และประชาชนทั่วไป กองทัพบกยังคงส่งกำลังพลลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ ที่อาคารสิรินธรวิศวพัฒน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลตรีกิติศักดิ์บุญพระธรรมชัยรองแม่ทัพภาคที่ 2 รับมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจากรองศาสตราจารย์เรืออากาศเอกดร.กลธรชำนิประสาทรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาความเป็นสากลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจำนวน 2,000 ขวดขนาดความจุ 450 มิลลิลิตรซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพภาคที่ 2 กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในการผลิตแอลกอฮอล์เจลสำหรับแจกจ่ายประชาชนป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ได้รับมอบแอลกอฮอล์ 95% จากภาคเอกชนใช้เป็นวัตถุดิบสารตั้งต้นซึ่งมหาวิทยาลัยสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์และนักวิทยาศาสตร์ดำเนินการผลิตและบรรจุขวดผสมสารฆ่าเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียโดยใช้โพรพิลีนไกลคอนสร้างความชุ่มชื้นแทนการใช้กลีเซอรีนเพื่อนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนในการป้องกันตนเองจากการระบาดของโรคโควิด -19 และนำไปใช้ประโยชน์ในภารกิจต่างๆของกองทัพ ขณะที่พลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 39 จัดชุด 39 Mobile Delivery โดยใช้รถจักรยานยนต์จำนวน 10 คันนำข้าวสารอาหารแห้งออกเดินทางแจกจ่ายประชาชนในพื้นที่ส่งความสุขให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตต่อท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 เป็นการเปิดปฏิบัติการเพิ่มเติมจากการจัดชุดทหารต้นแบบเดินเท้าเข้าหมู่บ้านชุมชนรอบค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในห้วงที่ผ่านมา ส่วนโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลฐานบกที่ 35 จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบ One Stop Service โดยผู้ป่วยสามารถมารับบริการตรวจคัดกรองซักประวัติเสี่ยงหากพบอาการและประวัติเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจะดำเนินการออกแซดโค้ดด้วยตนเองโดยไม่ต้องขอผ่านสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นการลดขั้นตอนและระยะเวลาพร้อมกับตรวจหาเชื้อทางห้องปฏิบัติการด้วยหลักการ RT-PCR และรายงานผลการตรวจโดยใช้เวลาประมาณ 90 นาที ส่วนชุดวิทยากรเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพลฐานราบที่ 7 ขุนศึก 32 ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจในการปฏิบัติตนตามพรกฉุกเฉินในการประชาสัมพันธ์ดูแลสุขภาวะการมีวินัยต่อตนเองตามมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด -19 ตามแนวทางที่กรมกิจการพลเรือนฐานบกกำหนดมาตรการป้องกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติโดยได้เข้าประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ตลาดชัยวานิชตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งและตลาดเหล่าแมวตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนซึ่งประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะกองพลฐานราบที่ 7 ยังได้นำรถครัวสนามออกมาปรุงอาหารกล่องแจกจ่ายให้กับประชาชนบริเวณชุมชนรอบค่ายในตำบลดอนแก้วและตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงผู้ที่ขับขี่รถสัญจรผ่านไปมาบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงการระบาดของโควิด -19 โดยกองพลฐานราบที่ 7 ดำเนินการประกอบอาหารแจกจ่ายแก่ประชาชนมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมาและจะเดินหน้าแจกจ่ายอาหารอย่างต่อเนื่องจนกว่าจังหวัดเชียงใหม่จะประกาศปลดล็อกดาวน์จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ
กักตุนหรือโก่งราคาสินค้าควบคุม มีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยการฝ่าวิกฤตโควิด -19 ติดตามข้อมูลข่าวสารถูกต้องชัดเจน กฎหมายเลข1 TV5 HD1 ททบ 5 นำคุณค่าสู่สังคมไทย
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของรายการเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติได้อะไรททบ 5 มีคำตอบมาให้ค่ะ ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นี้ เราทุกคนก็มีส่วนร่วมได้ด้วยการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing เพื่อสุขอนามัยที่ดี อย่างเช่นการอยู่บ้านทำให้เราลดโอกาสเสี่ยงในการพบปะผู้ที่มีเชื้อโควิด -19 หรือป้องกันการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น ในขณะที่เราอาจได้รับเชื้อมาโดยที่ยังไม่แสดงอาการอีกด้วย สร้างสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม และสานสัมพันธ์ความรักความอบอุ่นในครอบครัวไปพร้อมกัน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ลดโอกาสการรับและแพร่กระจายของโควิด -19 ด้วยความห่วงใยจากททบ 5
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการที่น่าสนใจจากทางกองทัพบกที่มอบโอกาสให้กับทหารกองประจำการที่กำลังจะปลดประจำการในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะแต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจและสถานการณ์เช่นนี้แน่นอนว่างานนั้นหายากค่ะกองทัพบกจึงเปิดโอกาสให้ทหารที่จะปลดประจำการสมัครใจรับราชการต่ออีก1ปีเพื่อความมั่นคงทั้งทางด้านรายได้และสวัสดิการที่น้องๆจะได้รับด้วยนะคะติดตามจากรายงานของคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยค่ะ
วันที่ 30 เมษายนที่จะถึงนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าจะเป็นวันปลดประจำการของน้องๆพลทหาร หลังจากที่ได้เสียสละทำหน้าที่รับใช้ชาติอย่างสมเกียรติตามหน้าที่ลูกผู้ชาย ช่วงเวลาที่อยู่ในกองทัพน้องๆพลทหารเหล่านี้ได้ถูกฝึกให้มีวินัย ถูกอบรมให้มีความรู้ มีทักษะ และถูกขัดเกลาให้เป็นคนดี มีศีลธรรม เพื่อที่จะปลดออกไป จะได้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ สามารถประกอบอาชีพ หารายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างไม่ยากลำบาก แต่เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 บริษัทห้างร้าน ผู้ประกอบการต่างก็ได้ปิดกิจการลงชั่วคราว ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการจ้างงาน มีประชาชนว่างงานเป็นจำนวนมาก ผู้บัญชาการทหารบกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว และมีความห่วงใยต่อกำลังพลที่จะปลดประจำการไปแล้ว อาจจะประสบกับปัญหาว่างงาน จึงได้มีนโยบายให้หน่วยทำการประชาสัมพันธ์ สร้างแรงจูงใจให้ทหารกองประจำการ สมัครใจรับราชการอยู่ต่ออีก1 ปี กองพลทหารราบที่ 11 จึงได้จัดบรรยายพิเศษ สร้างแรงจูงใจทหารไทยสมัครใจอยู่ต่อ โดยเชิญวิทยากรที่เริ่มต้นจากการรับราชการเป็นทหารกองประจำการ จนปัจจุบันสามารถดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกทำคุณประโยชน์ให้กับกองทัพและประเทศชาติอย่างมากมาย มาบรรยายสร้างแรงจูงใจให้กับน้องๆพลทหารที่สนใจจะสมัครอยู่ต่อ
ครับเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่า น้องๆที่ผ่านการฝึกมาถือว่าเป็นคนคุณภาพ เป็นคนที่มีวินัยนะครับซึ่งกองทัพบกสามารถใช้ได้เลยนะครับซึ่งกองทัพบกไม่เคยทอดทิ้งนะครับแล้วก็ยังให้โอกาสน้องๆได้เจริญก้าวหน้าด้วยกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้กับทางเลือกที่เขาจะเลือกได้ก็บอกให้น้องเขาเลือกเองโดยสมัครใจ ถ้าคิดว่าอยู่แล้วดีนะครับก็ให้เขาเลือกนะครับถ้าออกไปแล้วมันจะดีกว่าก็ให้เขาเลือกโดยสมัครใจกองทัพบกไม่เคยบังคับนะครับให้สมัครใจอยู่แต่น้องส่วนใหญ่ก็ ทราบสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ
กำลังพลที่สมัครใจอยู่ต่อนั้นจะได้รับสิทธิ์และคะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบบรรจุในทุกรายการสอบตามวงรอบประจำปีของกองทัพบกทั้งหมด รวมถึงสิทธิอื่นๆ เช่นได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะสามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัว ช่วยให้มีรายได้ มีสวัสดิการที่ชัดเจนแน่นอน แต่หากใครที่จะเอาดีในอาชีพทหารเต็มตัว กองทัพก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่เพื่อความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงในอาชีพ น้องๆที่สมัครใจอยู่ต่อต่างก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญของชีวิตตนเอง เพราะปัจจุบันสถานการณ์โควิด -19 ก็ยังคงน่าเป็นห่วง
ถ้าเราสมัครต่อนะครับนโยบายของกองทัพก็คือเราจะสามารถต่อนักเรียนใน10เขาก็จะช่วยครับ หรือว่าสอบกองหนุนภายในเขาก็จะช่วยครับ ก็คือเราก็มีโอกาสรับราชการต่อครับ ก็คือมันเป็นโอกาสที่ดีครับเป็นทางเลือกที่ดีครับ
คือเป็นห่วงครอบครัวเลยครับตอนนี้แม่ก็ โรคเข้าหาแล้วครับ อายุแกก็มากแล้วก็ เอาสวัสดิการด้านนี้ไปช่วยเหลือแม่ด้วยครับ
สำหรับยอดกำลังพลทหารกองประจำการของกองพลทหารราบที่ 11 ที่จะปลดในวันที่ 30 เมษายนนี้ มีทั้งสิ้น 455 นาย มีกำลังพลที่สมัครใจอยู่ต่อแล้ว 73 นาย คิดเป็นร้อยละ 16.04 ส่วนใครที่ไม่ได้สมัครใจอยู่ต่อทางหน่วยก็ได้จัดอบรมการทำการเกษตรตามแนวทางศาสตร์พระราชา นอกจากนี้ยังมีการอบรมวิชาชีพ เพื่อให้นำความรู้จากการอบรมไปประกอบอาชีพ สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ หรืออาจจะนำแนวทางการทำเกษตรไปขยายผลต่อยอดในชุมชนของตนเอง ซึ่งทุกโครงการทุกการอบรมนั้นก็เพื่อส่งเสริมให้น้องๆพลทหารได้ประกอบอาชีพสุจริตเลี้ยงครอบครัวต่อไปในอนาคต ณรงค์ฤทธิ์อ่อนลั่วถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัย ทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน
และวันนี้เราจะลากันไปด้วยเพลงแทนคุณแผ่นดินนะคะ เป็นเพลงที่ได้รับรางวัลจากการประกวดแต่งบทเพลงรักชาติโดยกองทัพบก เรียบเรียงคำร้องและทำนองโดยร้อยเอกสุรชัยถวิลไพร ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยจะภาคไหนใช้ชีวิต อย่างร่มเย็น มาจากไหนจะสุขทุกข์ยากลำเค็ญไม่สำคัญ ว่าเป็นใคร ต้องยึดมั่นสำนึก ในความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ของปวงไทยตอบแทนคุณด้วยการทำดีเข้าไว้อยู่ไหนก็เป็นคนดี แทนทุกสิ่งที่ฉันรัก มีค่านักจะปกป้องด้วยชีวิตบุญนำพาทรงรักษาปฐพีด้วยความดีร่วมใจกันคุณของชาติที่เราได้อาศัยอยู่กตัญญูสุขสราน แผ่นพื้นดินชาติไทยยังยืนยาวนานชั่วกับกาลประวัติศาสตร์